สวัสดีค่ะ ทำบลิงสดใสกันอย่างต่อเนื่องที่ในวันนี้ LISA BLACKPINK มาแจกความสดใสโพสต์ภาพลงใน IG กันแต่เช้า และยังมาแจกเมนูให้ชาวเน็ตน้ำลายไหลกันไปตามๆกันอีกด้วย โดยพิซซ่าที่น่ากินมากๆนะคะสองรูปแรกเป็นรูป LISA กับพิซซ่า พอเลื่อนรูปต่อมาเนี่ยหัวใจบลิงต่างเต้นรัว เมื่อเห็นรูปเซลฟี่ของ LISA ที่เธอถ่ายหน้ากระจกวันนี้ LISA เธอมาในลุคผมยาวหน้าม้าสีดำ เสื้อสายเดี่ยวสีดำเอวสูง กับกางเกงสีดำเอวต่ำ เธอยืนโพสเก๋ๆถ่ายภาพหน้ากระจก ชาวเน็ตมากมายต่างชื่นชมในสรีระร่างกายที่สวยงามของ LISA เอวเล็กๆของ LISA เวลาที่เธอบิดตัวถ่ายรูป เผยให้เห็นรูปร่างสุด perfect ของ LISA BLACKPINK นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆ รูปต่อมาก็ทำให้ชาวเน็ตยิ้มไม่หุบ กับรูปแสนซนของ LISA ที่เธอทำหน้าตาสุดขี้เล่น เซลฟี่หน้ากระจก และในวันเดียวกันเนี่ยก็มีชาวเน็ตสังเกตว่าน้องชายสุดที่รักร่วมค่ายอย่างฮารุโตะแห่งเทเชอร์ก็ได้ถ่ายภาพซึ่งมีลักษณะคล้ายๆ LISA ด้วยฮารุโตะถ่ายเซลฟี่พร้อมกับทำหน้าตาสุดทะเล้น นอกจากนี้นะชาวเน็ตก็ยังสังเกตเห็นเคสโทรศัพท์ที่มีความคล้ายคลึงกับ LISA BLACKPINK ด้วยนะคะ และอย่างที่เราทราบกันดีว่าฮารุโตะชื่นชอบแล้วก็ปลื้มปริ่มนูน่า LISA มากๆ ฮารุโตะเคยตอบคำถามแฟนๆ ว่าเขาอยากร่วมงานกับนูน่า LISA และทาง LISA และฮารุโตะเนี่ยก็เคยมีการทำ challenge เพลง Hello ใน TikTok ด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮารุโตะก็ได้เปิดเผยว่านูน่า LISA เป็นคนชวนมาทำ challenge เพราะเจอกันที่ตึก YG บ่อยครั้งจนเริ่มสนิทกับนูน่า LISA นะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีเรื่องให้น่ายินดี โดยก่อนหน้านี้คุณอเล็กซานเดอร์อาร์โน CEO ของแบรนด์กระเป๋าเดินทางสุดหรูแห่งอาณาจักร LVMH อย่างแบรนด์ Rimowa ได้มาโพสต์ IG ภาพของ LISA BLACKPINK กับกระเป๋าเดินทางสุดหรูของ Rimowa ลงใน IG ของเขา และในวันนี้นะคะเพื่อนๆ คุณสแมนตาหัวหน้าฝ่ายสื่อสารระดับโลกของแบรนด์กระเป๋าเดินทางสุดหรูอย่าง Rimowa ก็ได้กดติดตาม LISA BLACKPINK ทาง IG เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตนะมั่นใจเพิ่มมากขึ้นว่า LISA BLACKPINK อาจจะมีการร่วมงานกับเครืออาณาจักร LVMH อีกแน่นอน ทำให้เกิดเป็นกระแส LISA X RIMOWA อีกด้วยนะคะ โดยก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆยังจำกันได้ ในปี 2019 ที่ LISA เดินทางไปปารีส ตอนนั้นกระเป๋าเดินทางที่เธอใช้ก็คือกระเป๋าเดินทางสุดหรูแบรนด์ Rimowa นั่นเอง และพลังของ LISA ในครั้งนั้นก็ทำให้กระเป๋าเดินทาง Rimowa รุ่นที่เธอลากโซเอาอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ในการเดินทางของเธอ เรามักจะเห็นกระเป๋าเดินทางแบรนด์ Rimowa อยู่บ่อยครั้ง ทั้งการเดินทางไปต่างประเทศของ LISA BLACKPINK และการกลับมาเยี่ยมบ้านที่ประเทศไทยของเธอ และ LISA BLACKPINK ก็เคยมอบกระเป๋าเดินทาง RIMOWA ให้เป็นของขวัญวันเกิดกับกอนเมเน่อีกด้วยนะคะเพื่อนๆ และนั่นก็ทำให้ชาวเน็ตต่างมั่นใจว่า LISA BLACKPINK จะต้องมีโปรเจกต์ร่วมกับกระเป๋าเดินทางสุดหรูแบรนด์ RIMOWA อย่างแน่นอน เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงการเดินทาง World Tour ของสี่สาว BLACKPINK และในการเดินทางรอบโลกของเธอเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋าเดินทางนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และแอดมินก็นำข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ